ขอเชิญทุกท่านพบกับ บิ้กแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ
บอกเลยว่าปั่นแน่นอนคนเนี้ย
สวัสดีครับผม วันนี้ผมขอมาไม่เดือดนะครับ เพราะเขาบอกว่าพวกเราจงใจ เขาบอกว่าพวกเราจงใจใช้คำหยาบล้มล้างสถาบัน ถ้าเช่นนั้นวันนี้ผมจะมาอย่างนอบน้อมและสุภาพ เพราะประเทศนี้ บอกว่าความสุภาพคือการหมอบกราบไม่ใช่การเคารพคนเห็นต่างครับ ถ้าเช่นนั้น วันนี้ถ้าเขากล่าวหาว่าเราใช้คำหยาบล้มล้างสถาบัน ถ้าอย่างนั้นผมขอใส่เสื้อเข้าไปในกางเกงเพื่อบอกว่าวันนี้เรามาเพื่อปฏิรูปเรามาอย่างสุภาพถ้าบอกว่าคำหยาบคือการล้มล้างงั้นวันนี้ผมจะพูดสุภาพให้ครับ วันนี้ก่อนที่ผมจะพูดอะไร ผมขอฝากบอกไปถึงสื่อหน่อยว่า กรุณานำเสนอข้อมูลด้วยข้อเท็จจริง และฝากไปถึงสำนักข่าวหนึ่งหน่อยว่า อย่าบิดเบือนความจริง และพูดง่ายๆว่า ผมไม่ให้ค่าสื่อแบบนี้ สื่อที่โหนแลมโบ้อีสาน สื่อที่โหนพุทธอิสระ สื่อแบบนี้เป็นสื่อน้ำเน่า เอาเนี่ยเดือดอีกแล้วเนี่ย เปล่านะเปล่านะ สื่อนี้ยังโหนลุงกำนันอีก โคตรเฮี้ยเลย อุ้ยคำหยาบ เนี่ยเผลออยู่เรื่อยเลยใช้คำหยาบตลอดเลย เดี๋ยวเขาว่าเราล้มล้างเดี๋ยวเราต้องพูดสุภาพนิดนึงไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็ วันนี้น่าจะเป็นคดีที่3ที่ผมโดนที่ราชประสงค์ ผมเห็นน้องปูนเขาขายของแล้ว ผมขออนุญาตขายของบ้าง เพราะว่าการเคลื่อนไหวก็จำเป็นต้องใช้ทุนทรัพย์ ขอขาย2อย่างครับ อันนี้นะครับ ผมขายแมสอยู่นะครับ หลังพูดเสร็จมาซื้อได้นะครับ ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับ อันที่สองนะครับ เสื้อนี้นะครับ ฉันเกิดในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ ก็เป็นการสะท้อนความจริงนะครับ สามารถซื้อได้ที่บูธของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ โอเคครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดง่ายๆอยู่สองอย่างครับ ผมจะมาแย้งว่าคำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ไม่เป็นประชาธิปไตยและไม่มีความชอบธรรมใดๆทั้งสิ้นครับ อยากให้ทุกคนท่องตามง่ายๆ มีหลักๆอยู่สองเหตุผลที่ทำไมคำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ชอบธรรมนะครับ ข้อที่หนึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีที่มาที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน ที่มาที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยึดโยงคือคณะรัฐประหารครับ ข้อที่สอง คำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าพูดในภาษาบ้านๆพูดได้เข้าใจง่ายๆก็คือตรรกะพิการครับ ข้อแรกที่ผมจะพูดก็คือที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ทุกคนทราบไหมครับว่า มีถึง7คนที่มาจากคณะรัฐประหาร5คนแรกมาจากคสช.ที่เลือกมา ผ่านสนช.อีก2คนมาจากสวลากตั้ง นี่แหละครับที่มาไม่มีความยึดโยงกับประชาชนถึงตัดสินยึดโยงกับคณะรัฐประหาร สิ่งที่พวกท่านทำไม่เคยปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน สิ่งที่พวกท่านต้องทำคือการประหารคณะรัฐประหารแต่สิ่งที่พวกท่านทำอยู่ทุกวันนี้คือการประหารสิทธิเสรีภาพของประชาชนไทย สิ่งที่ศาลไทยทำมาตลอดตั้งแต่ ฎีกาที่ 2496 คือการรับรองคณะรัฐประหารและหลังจากนั้นมาทุกครั้งที่รัฐประหารศาลไม่เคยปฏิเสธคณะรัฐประหารและรองรับทุกๆครั้งเห็นได้ว่าศาลไม่เคยเป็นกลางแต่เป็นพวกคณะรัฐประหารเป็นพวกทหารและไม่มีความยึดโยงกับประชาชนเลย สิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ต้องปฏิรูป ท่านต้องเลิกเป็นขี้ข้าเผด็จการและรับใช้ประชาชนสักที สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญทำมาตลอดคือการเป็นศัตรูกับประชาชนตั้งแต่การยุบพรรคไทยรักไทยยุบไทยรักษาชาติยุบอนาคตใหม่ทั้งหมดนี้ ท่านทำเพื่อตัดศัตรูทางการเมืองแต่สิ่งที่ท่านทำอยู่มันคือการเป็นศัตรูกับประชาชน ผมขอย้ำว่า คณะเดียว ที่สามารถล้มล้างการปกครองได้ไม่ใช่คณะราษฎร 2564 แต่คือคณะรัฐประหารที่พวกท่านให้ความชอบธรรมเสมอมา อีกเรื่องหนึ่ง ที่มา ไม่มีความยึดโยงกับประชาชนและคุณสมบัติยังห่วยแตกด้วย ผมมี3 คนที่ผมรู้ข้อมูลมาแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง3 คน มีแต่ที่เฮียทั้งนั้นเลย คนแรก เป็นอาจารย์อยู่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นอาจารย์พิเศษ ตุลาการคนนี้เป็นคนเหยียดเพศเป็นคนเหยียดผู้มีความหลากหลายทางเพศและยังเป็นคนเล่นมุกข่มขืนในห้อง นี่หรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นี่หรือคนที่จะตัดสินอนาคตการเมืองไทย เป็นคนเหยียดเพศแล้วเราจะรักษารัฐธรรมนูญได้ยังไง คนที่สอง เพิ่งมีข่าวล่าสุดมา บอกว่าตอนก่อนจะมาเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่นานเทนักศึกษาที่กำลังจะเข้าเรียนที่เขากำลังจะจบปี 4นี่หรือคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรับผิดชอบหน้าที่การสอนของตัวเองยังทำไม่ได้เลย คนสุดท้ายทุกท่านได้ดูไหมครับ ในสภาที่พรรคก้าวไกลได้อภิปราย คนนี้ล่าสุดเพิ่งเปิดเผยว่า วุฒิการศึกษาที่เขาจบมาในปริญญาเอก คือมหาวิทยาลัยห้องแถวที่แม่งปิดไปแล้ว นี่หรือครับคนที่มีอำนาจในสังคมไทยนี่หรือครับคนที่จะหน้าด้านมาตัดสินยุบพรรคนู่นยุบพรรคนี้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองต่างๆนี่หรือครับคนที่มีอำนาจมากมายขนาดนี้แต่เป็นคนเหยียดเพศ เพื่อให้จบเร็วที่สุดวันนี้ผมจะพูดไม่ยาว วันนี้ผมจะมาแย้งคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญ ข้อแรกนะครับ คือศาลรัฐธรรมนูญบิดเบือนความจริง ในคำตัดสินของรัฐธรรมนูญบอกว่าเราบิดเบือนความจริงแล้วไหนล่ะที่เราบิดเบือนเราพูดความจริงมาตลอดถ้าไม่จริงทำไมไม่แย้งเราจับเราเข้าคุกทำไม ข้อที่สองบอกเราไม่ฟังความคิดเห็น ใครกันแน่ไม่ฟังความคิดเห็นก็คนที่แต่งตั้งท่านมาประยุทธ์จันทร์โอชามันปิดคอมเมนต์ในเฟซบุ๊ก ใครบอกเราไม่ฟังความคิดเห็น เราฟังตลอดเลยสลิมจะมานี่ก็มา ใครจะมาเถียงก็มาเราไม่ปฏิเสธ หรือถ้าสลิมอยากขึ้นเวทีมาเลยกูจะฟัง โอ้แต่ถ้าฟังก็คงมีแต่ รักในหลวงรักในหลวง ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป คนพวกนี้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกล้างสมองมาแต่ผมพูดเลยว่าถ้าสลิมมาพูดผมก็ฟัง ทุกวันนี้ผมดูท็อปนิวผมดูไทยท็อปทีวีผมดูหมดเลย นี่แหละครับบอกว่าไม่ฟังความคิดเห็นบ้าอะไร จะมาก็มาแต่มึงอ่ะเอาแต่ฟ้องกูเข้าคุก ข้อที่สอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านสอบตกประวัติศาสตร์ใช่ไหม ถ้าท่านอยากรู้ประวัติศาสตร์มากกว่านี้ท่านสามารถลงเรียนวิชา TU 111ได้นี่เป็นพื้นฐานประวัติศาสตร์ท่านสามารถลงได้เพราะคำตัดสินท่านเหมือนคนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์รู้เหมือนเด็กประถม และไอ้สิ่งที่เด็กประถมเขารู้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนไม่เคยมีอ้างอิงทางวิชาการใดๆเลย ประเด็นแรก ท่านบอกว่ากษัตริย์มีอำนาจมาตลอดตั้งแต่สุโขทัยอยุธยามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ผมแย้งสั้นๆเลยว่า ถ้าท่านจะบอกว่ากษัตริย์มีอำนาจมาตลอดในสมัยสุโขทัยเขาไม่นับว่ากษัตริย์ไทย เขากษัตริย์สุโขทัยไม่ใช่กษัตริย์สยามที่สามารถปกครองดินแดนทั้งหมดทั่วสยามได้ผมเป็นคนอีสาน กษัตริย์ กษัตริย์สุโขทัยก็ไม่ได้มีอำนาจปกครองในดินแดนอีสานกษัตริย์สุโขทัยก็ไม่ได้มีอำนาจในการปกครองดินแดนภาคใต้อย่างนี้จะเรียกได้อย่างไรว่ากษัตริย์มีอำนาจปกครองมาตลอดท่านน่ะอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ้าง นี่หรือคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีความเชี่ยวชาญทางด้านรัฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ขั้นพื้นฐานที่หนังสือท่านเขียนมาเองท่านยังไม่สามารถตัดสินได้เลย ข้อที่สองในคำตัดสินท่านบอกว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ประเทศไทยได้เปลี่ยนรูปแบบการปกครองเป็นที่ใช้ชื่อว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สิ่งที่ท่านพูดนั้นมันไม่ถูกต้องและเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์เพราะว่า หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเราใช้ระบอบที่ชื่อว่าราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ท่านสามารถอ่านหนังสือของนิธิเอี่ยวศรีวงศ์ได้เขาก็เขียนไว้ว่าตอนนั้นหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เราไม่ต้องการใช้คำว่าประชาธิปไตยเพราะมันอาจจะดูเหมือนประชาธิปไตยแบบจีนซึ่งเป็นสาธารณรัฐ ท่านบิดเบือนประวัติศาสตร์แบบนี้ท่านหาหนังสืออ่านบ้าง อย่าให้คนเขาปรามาสได้ว่าท่านอ่านแต่ใบคำสั่งจากผู้มีอำนาจแล้วไม่อ่านหนังสือประวัติศาสตร์เลย ผมเหลืออีก2ข้อครับแล้วผมจะรีบจบ ท่านอ้างหลักการภราดรภาพแบบบิดเบือนอีกข้อหนึ่ง สลิมชอบอ้างบอกว่ามีเสรีภาพมีเสมอภาคแต่ไม่มีภราดรภาพภราดรที่อะไรกูโดนกดหัวอยู่ ภราดรภาพที่อ้างว่าสามัคคีจะให้คนสามัคคีกันได้อย่างไรในเมื่อกูมี112กูโดนปิดปากอยู่ถ้าให้สิทธิเท่าเทียมเป็นประชาธิปไตยกูก็สามัคคีได้ และคำว่าภราดรภาพไม่ใช่คำว่าสามัคคีแต่ภราดรภาพคือการเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ที่มีความแตกต่างหลากหลายเพื่อเพิ่มความเท่าเทียมของมนุษย์ ไม่ใช่สามัคคีแบบปลอมๆ ไม่ใช่สามัคคีใต้ร่มพระบารมี ข้อสุดท้าย ท่านคิดจนเกิดเหตุการณ์มากเกินไปท่านไม่มีความคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลถ้าพูดในภาษาบ้านๆเขาต้องบอกว่าท่านตรรกะพิการ การที่ท่านจะบอกว่าการยกเลิกมาตรา 6 และยกเลิกมาตรา 112 จะนำไปสู่การล้มล้างผมถามสั้นๆว่าญี่ปุ่นอังกฤษเดนมาร์กสวีเดนมันคือเหี้ยอะไรครับท่าน ถ้าคำวิจารณ์ เป็นการดูหมิ่นเป็นการหมิ่นประมาทงั้นคำสรรเสริญก็เป็นแค่คำโกหก สถาบันกษัตริย์ต้องยึดโยงกับประชาชนต้องพูดถึงได้ต้องวิจารณ์ได้ ท่าน ไม่ได้มีที่มาจากประชาชน ท่านมาจากการสืบสายเลือดท่านอาจจะเก่งหรือไม่เก่งก็ได้ดังนั้นท่านไม่ควรมีบทบาททางการเมืองท่านควรอยู่สูงๆของท่านไปเป็นเพียงสัญลักษณ์ของรัฐ ไม่ใช่มาทำให้ประชาชนต้องวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ สุดท้ายนี้ ผมขอฝากไปถึงผู้มีอำนาจทุกฝ่าย แม้ท่านจะคุ้นชินกับสามปอ ประยุทธ์ประวิตรไอ้ป๊อก ทุกที่แต่งตั้งท่านมา แต่ วันนี้ผมมีแค่2 ปอให้ท่านเลือก1คือประยุทธ์2คือประชาชนผมถามท่านสั้นๆว่าท่านจะเลือกป.1หรือป.2ถ้าท่านเลือกป.1ท่านคือขี้ข้าเผด็จการถ้าท่านเลือกป.2ท่านคือพวกเดียวกับประชาชน ถ้าการที่จะบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันไม่ใช่ความจริง ผมขอท้าเลยนักวิชาการฝ่ายสลิมทั้งด็อกเตอร์นิวทั้งด็อกเตอร์อานนท์และอรรถวิทย์มาดีเบตกับกูกูกล้า สุดท้ายจริงๆแล้วขอให้ทุกคนชู3 นิ้วขึ้นมา แล้วพูดพร้อมกันว่า ภราดรภาพภายใต้ร่มพระบารมีคือภราดรภาพที่จอมปลอม ภราดรภาพภายใต้ร่มพระบารมีคือภราดรภาพที่จอมปลอม ภราดรภาพ ใต้ร่มพระบารมีคือภราดรภาพที่จอมปลอมขอบคุณครับ